ยันไปเลยค่ะ อ่ะรอบนี้สูตรบอกไป player อ่ะเราก็อัด player ไปเลยห้าร้อยนะ อุ้ยเราต้องทบเดี๋ยวเมื่อกี้เราโดนสามร้อยอ่ะเราทบไปอีกไม้หนึ่งแล้วกัน โอเค มา ขอสวยๆ โอ้โห แต้ม อือขอแต้มเถอะ ขอร้อง โอ้ยสามแต้ม ขอบอัดไป ขอไป ขอไป สวยงามทุกคน ดึงแปดเข้า โอเค เราขึ้นมาพันแปดเหมือนเดิมทุกคน ไม้ที่สี่นะ ไม้ที่สี่บวกมาทุกคน ขึ้นมาสองพันหนึ่งปังมาก สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับน้องมาริวเช่นเคยนะทุกคนนะ วันนี้ทุน หนึ่งพัน บาทเราจะวัดใจกับสูตรบาคาร่าแค่ห้าไม้เท่านั้นนะทุกคนนะ มาดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่านะทุกคนอ่ะไม้แรกขออัดไปที่ banker นะทุกคนนะ สูตรบอกไป banker จ้า เราวันนี้เราจะได้แค่ห้าไม้เท่านั้นนะทุกคนนะ วัดใจไปเลยว่าจะรอดหรือไม่รอดนะทุกคนนะ มา โอ้โห อ่ะหกแต้มสวยอยู่ อุ้ยสวยงามทุกคนไม้แรกบวกมานะทุกคนนะ ขึ้นมา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ โอเค ไปต่อนะทุกคนนะไม้นี้ สูตรจะพาไปไหนก่อน อืมเหมือนมันจะตัดนะทุกคนนะ สูตรว่าไง สูตรไปเปล่า ไปไหนก่อน โอ้ไม่ทันแล้วทุกคน อืมรอบนี้สูตรไม่ไปนะ สูตรไม่ทัน ดูดิสูตรยังไม่ขึ้นเลย โอ้รอบนี้สูตรพาตัด อืมโอ้ตัดจริงว่ะทุกคนปอกเก้า player ปอกเก้านะทุกคนนะสวยจัดว่ะ ถ้ามันขึ้นเร็วกว่านี้เราก็ไปกับสูตรแล้ว เสียดาย เออรู้อะไรก็ไม่เท่ารู้นี้นะทุกคน มา ไม้นี้อืม player สวยนะ player สวยจัดเลย ดูว่าสูตรมันจะพาเราไปไหนอ่ะสูตรไป player จริงว่ะทุกคนรอบนี้อัดไปเลยสี่ร้อยค่ะอ่ะสี่ร้อยแปดสิบแล้วกันทุกคน มีเศษแปดสิบอัดไปเลยจ้ะ มา ขอสวยๆวัดใจได้หรือเปล่ากับสูตรบาคาร่าสี่มาแล้ว โอ้ยสวยงามทุกคนปอกเก้าสวยจัดนะทุกคนนะบวกมาอีกสี่ร้อยแปดสิบขึ้นมาขึ้นเท่าไหร่วะเนี่ย สี่ร้อยแปดสิบเป็นพันสองปะ อ้าวอ๋ออุ้ยทุกคนสวยงามนะขึ้นมาพันแปดสวยจัดมาใครอยากตามสามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคนนะรอบนี้สูตรบอกไป banker แล้วก็ไป banker สามร้อยจ้า มาตอนนี้ไปสองไม้แล้วนะอีกเหลืออีกแค่สามไม้มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ใครอยากให้เอาทุนเท่าไหร่หรือว่าเล่นตามสูตรกี่ไม้นะทุกคนสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ทุกคนดูเด้อ โอ้ยห้าแต้มขอไปเถอะขอร้อง โอ้โห เจ็บจี๊ดค่ะทุกคนรอบนี้โดนไปนะ อ่ะไม้ที่สามเราโดนนะทุกคนเหลืออีกสองไม้แก้มืออ่ะขอเปลี่ยนชิปเอาชิปห้าร้อยออกมาโอเคยืนยันไปเลยค่ะ อ่ะรอบนี้สูตรบอกไป player อ่ะเราก็อัด player ไปเลยห้าร้อยนะ